เว้ย
อ่ะลงไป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 เลยแดงลงไปนะ ครับแต่ไอ้คุณป้ามาน้องลงน้ำหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันก็น่าเล่น ใต้อุ่นมาเนาะไป
อุ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่แต่อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไป เข้าสู่โลกอาบแบบไม่สบายน้ำ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
บอกว่าใส่เสื้อผ้าให้หน่อย
เอ๊ะ
มันดูเขินๆ
ยิ้ม
เอาลง ว้า
อะไรล่ะ
ว ว้า
เฮ้ย
ว
เฮ้ย
ไปพวกเราพี่อมไปกันเถอะโดนจระเข้กินใช่ไหม
เฮ้ย
ไป พี่ขอไปนอนดีกว่า
ครูพระมาสอนนั่นเด็กน้อยว่ายน้ำ
ใครชนะใครชนะเร็ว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 เขาสนใจเร็ว ชอบลอยคอแบบเนี้ย หนาวเหรอ
ป๊าป๊าก็ตัดคลิปได้อยู่นะ